โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู
เข้าซอยเดิมนั่นแหละหมู
ไหนซอยไหน
ก็
นี่
นี่ถ้าตรงนี้มันออกทะลุถนนใหญ่เลย
ไม่ใช่พูดถึงว่าเราเข้ามาตรงที่เราเข้านั่นแหละ
อ๋อ
ใช่
แล้วพอมาถึงเราก็ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวไปนู่นเลยไง
เออ เฮ้ย เดี๋ยวจะไปดู ที่จะโอ้
โอ้
<laughs> อะไร
เปียสลัด
ไม่
<laughs> โอ้มันจะดูช่างเอียวหรือเปล่าวะนี่รถช่างเอียวหรือเปล่ามันจะดู
วันนี้น้ำตะโคบอล ใจ
อู้หมู
อะไร
นก
นกบิน
ยี่
<laughs> เต็มเลยอ่ะ
อู้ออกจากต้นนี่เต็มบึ้บเลย เดี๋ยวกลับมามึงเจอกัน
อะไรจะไปยิงมันบ่
อะไรจะไปยิงบอก
โอ้โหเปิดแตรมันไป
อ๋อคิดว่าจะเอาทำไมเอาแต่ใครมาดัก ตัวจะนับหรอกผม หนุ่ม
โอ้ย
ไปเลย ไปเลย เออนี่อยู่นี่
อีหยาดหยัง
ยังวิ่งยันยังสามี
เบรกทำไม
เฮ้ย อยู่เด็กเดี๋ยวไอ้ติ๊
เออไอ้เหี้ยว
ละบานนี่
โอ้มาอยู่ลึกอยู่ได้ดิ
โอเคครับนี่ เรามาถึงแล้วไอ้ที่ใหม่ที่ใหม่ อู้
เดี๋ยวเย็นนี้
แซนแล้วนี่
นี่คนของคนมาเคลียร์
โบ
ขอเป็นดินด้วยดีกว่า
ไม่ดินนี้มีไหม
นั่นเลย
อะไร
ดินพวกทางประสาทเนี่ย
ยังไม่ได้ถมดินเลย
ทางสีเขียว
สีเขียวดินมากี่รถวะ
มันเยอะไหมล่ะมันต้องใช้เยอะด้วยนี่
มันต้องใช้เยอะนั่นเนี่ย
ต้องเอาสูงขึ้น
มีรถไถด้วยไหมครับอยู่นี่ เอามา standby ให้ด้วยครับสักคัน
เพื่อจม
วันงาน
ฮะ นั่นแหละ รุ่นไหน47
เดี๋ยวเอารถไถมาก็ได้47
เอามาไว้ standby เผื่อเพราะว่ามันจะต้องเทดินไง
มันต้องเข้าไป
เทดินแล้วก็เทกอง
ตรงนี้คือที่จะปลูกบ้านเหรอใช่ค่ะพี่แนน
จะทำฝั่งไหนครับ ทำฝั่งไหนมันเต็มอยู่
แกจะไม่อยู่ที่เดิมแล้วค่ะ จะมาอยู่ที่ใหม่นะคะ
มันก็ต้องดันขึ้น
เปลี่ยนที่
นี่รถไถมาเคลียร์ริ่ง ต้นยางออกครับ
มันจะฝั่งไหนบ้านจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่กลาง
นี่ตรงกลางมันจะเชื่อออ
ถ้าตรงกลางตรงนั้นหินทรายมันต้องมากองนี่ก่อน
หินส่วนหินทรายส่วนทราย
น่าจะเปรตเปรตนะวันนั้นน่ะ
มันก็จะเป็ด
บลุบ บลุบบลุบบลุบลุ
ไอ้เป็ดไม่ว่ากลัวแต่เบื่อ
นี่ไงมันจะเข้าอะไร
แข็งอยู่
ลึบเตร
29ไปไหน
อันนี้เป็นสวนยาง
สวัสดีค่ะ
ย้ายมาอยู่สวนยางครับ
ใช่
ที่ใหม่
บ้านโคกตำบลกุดเชียงอำเภอ
ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอยู่นี่เลย
มาอยู่ที่ไหนไม่มีเมียขอให้เจอแต่
ถ้าฝนมาแรงๆนี้จะเข้าได้ไหมวะเนี่ย
เดี๋ยว ยันงั้นนี่เทตรงนี้ดันเลย
<laughs> ไม่หินทรายนะดันเลยนะ
เก่งเอาเฮ้ยบอก
เนี่ยตรงเนี้ย น่าจม
อันนี้รถไทยรามาดันเลย รอยแบบนี้น่าจะเป็น47ล้อหน้าเล็ก
เป็นหมอดูบ่ ดูแค่รอยแล้วก็รู้
47ได้สัก
แล้วเราจะจอดตรงไหน
ฝั่งนี้มันมีที่กลับรถไหม ไกลไหมครับ
ไปนี่ไปบ้านไปวัดตรงนี้ไปบ้านตะวันก็ได้ไปนี้ไป บ้านถนนก็ได้ทางนี้ไปนู่นได้ จะกลับรถตรงนู้นก็ได้กลับรถนี้ก็ได้
ไม่เวลารถมันมาเยอะ พอมันมาเยอะแล้วมันจะตันถนนนี่ จะเข้าออกยาก
สนามมวยก็ได้ผม
นั่นแหละไปนู่นเลยไปนู่นเลย ไปบ้านถนนเลยออกได้
อันนี้มันก็ต้องเอบ นี่รถกระบะน่าจะจอดซอยนี้ได้ไหม
วันที่
นี่
นี่ลานนี้จอดบ้านลาน
ฝั่งนี้
พอเขาจอดก่อน
นี่ก็ได้นี่ข้าง
พอเขาจอดก่อน
นี่เดี๋ยวไปดูที่จอดก่อนมาไม่เพราะว่า นี่ได้อยู่
อันนี้ตั้งหลายคันตรงนี้
นี่ได้เลยเอารถกระบะเข้าในนี้ก็ได้ครับ
เอารถไถนั่นเคลียร์ไม้ออกขยับมานี่ครับ
เดี๋ยว
นี่ทางนี้ก็จอดได้
เดี๋ยว เอา ไอ้เจ้าของรถไถมานี่ก่อนที่จะบอกอะไร ใช่
นี่ครับจอดลานนี้ก็ได้ครับ จอดทางนี้ก็ได้
ได้อยู่หมูนี่ หรือจะเอาฝั่งนี้
ตรงไหนก็ได้
อืม
ก็จอด นู่นหันหน้า อันนี้ก็หันหน้าเข้ามา
เต็นท์อยู่นี่ก็ได้นี่
เออนี่เอ้ยโล่งจน
รถกระบะฝั่งนู้นเนาะ
อยู่บ้านไกลด้วย
จะให้พอจอดกี่คัน
แต่วันงานก็ไปเจอแหละ
หกล้อก็ถอยเสียบเลย
นั่นแหละ
ง่ายอยู่แล้วก็เวลา ใครลง ดันพวกนี้ออกก็ได้ ด้วยดันคือ โรทุ นี่บิดกลทมบาทบิดกวนทม
ทุกมุม ตรงนี้นะดึงมุมใส่มุมก่อนเลย
เดี๋ยวจะให้รถกระบะมันจอดเข้าฝั่งนี้ก็ได้
บา
หกล้อจอดฝั่งนี้
อืม
เอา เพราะว่ารถกระบะมันเข้าง่าย
จอดไปทางนี้ก็ได้ทางชุมชนก็
ล้อมันก็จอดได้
ไม่ครับจอดในทางผมกลัวแบบเผื่อใครจะออกจะเข้าอย่างนี้นะ
รถวิ่งบ่อยไหมเส้นนี้
รถ
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ไม่มีครับ
ไม่ค่อยมีรถ
ส่วนมากมีแต่มอเตอร์ไซค์และไปมา
นี่แหละนี่แหละ น่าจะพออยู่ตรงนี้
อืม
เต็นท์นี่จะกางตรงไหนดีตรงนี้เลยไหม
รถดับมันไปได้ตรงที่ไทยก็ได้ได้พูดได้เลยนั่นน่ะไทยนั่นน่ะ
โอ้แบตเจียน
เอ๊ะตัวทำไมก็ได้
เส้นกลางนี้ก็ได้นะ
กันเอากันเอง
โต๊ะด้วยไหมไม่ต้องหรอกมั้งด้วยยังไง
รถน่าจะเยอะครับ
โต๊ะด้วยเลย
เอาโต๊ะมาด้วย
นี่
เพราะไว้วางของ
กินยังไง
อยู่แล้ว
ไว้
พวกผู้หญิงพวกเรานั่งอ่ะ
ไว้นั่งกิน ตรงนี้แหละเหมาะแล้วครับเหมาะสุดแล้ว ตรงนี้ก็ค่อยเคลียร์ รถพวก เพราะว่ารถมูลนิธิของสว่างกู้ภัยของจุดประสาทก็จะมาด้วยไง
มูลนิธิสายร้อนอะไร
ก็มากันเยอะอยู่แหละ
แล้ววันที่ 29เขามา
ฝนตกแล้ว 29นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
น่าจะมาจาก เมืองแล้วมั้ง
ของใคร
เพราะว่าวันที่29จะมาเป็นคันๆเขาว่าไงรถ
พวกมอไซค์
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
เก่าๆอ่ะ
นี่มา 23 23มา
23ก็มาตู้
23 ก็มา
หมดเลย
23ก็มา
29 แต่ทางหลวงตำรวจทางหลวงนะคะมาบอกว่าวันที่23
เสียกล้วยไทยอะไรนี่เลยพวกพี่เกียวนี่เลย
อ๋อ
ก็มารถดำพอรถ
แกงเขาไว้ก่อน
อืมน่าจะมีมอไซค์มาอีกครับ
เอา
เยอะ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 
มอเตอร์ไซค์มาให้แล้ววันที่29เขาว่า
ก็เข้าทางนี้แหละเดี๋ยวเข้ามายังไงก็เข้าทางนี้แหละแล้วก็เอารถเข้าในนี้เลยไม่ต้อง ผมนึกว่าจะไม่มีที่จอดไงเมื่อกี้ไง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูกัน คร่าวๆนะครับ เจอกันวันงานแล้วกันนะครับ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ฝากแรงเชียร์แรงใจเป็นเอาใจช่วยเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
ข้างนอก นี่คือเข้าออก
โจรขึ้นบ้านยังเหลือบ้านครับ ไฟไหม้นี้ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง
ตรงประกันเป็นช่วงตรงนี้เดี๋ยว นี่มันอะไรจบกันแน่นอน
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ